ชาวจีนเริ่มเข้ามาค้าขายกับคนไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีศูนย์กลางการค้าอยู่บริเวณรอบท่าเรือราชวงศ์ แรกเริ่มเมื่อตัดถนนแล้วเสร็จใช้ชื่อว่าถนนยุพราช ต่อมาได้รับพระราชทานชื่อใหม่จากรัชกาลที่ห้าว่าถนนเยาวราช เป็นถนนสายหลักที่ทำให้การค้าขายในบริเวณนี้เจริญมั่งคั่งกลายเป็นทำเลทอง จึงมีชาวจีนอพยพเข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวมากขึ้น ถนนเยาวราชได้รับการกล่าวขานว่าเป็นถนนสายมังกร ด้วยแนวถนนที่คล้ายมังกรนอนทอดตัวอยู่ ซึ่งตามความเชื่อของชาวจีน มังกรคือเทพเจ้าในตำนาน ที่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภวาสนา และอายุยืนยาว เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ความดีงาม และอำนาจบารมี กรุง